รีวิวเข่าซอยมีเส้นนะเส้นมีหอมมีน้ำสุกน้ำสุกเป็นแบบนี้เนาะ อซอยห้านอาหารสายใจเลอลองได้ถุงหนึ่งสิบห้าพันกีน้ำซุปเพิ่นกระห้ร้ายล่ายเนาะกินโบเบิร์ตลูกซีนน้ำล้นถ้วยเนาะ ต้องใส่ถ้วยใหญ่กว่านี้เด้ออันนี้อันนี้เอาถ้วยน้อยมาใส่โคตเลยน้ำสุปเหลือเนาะเอาไว้ไปต้มต้มใส่มีต้มอย่างได้อีกเนาะเอาไว้ <c oughs> กับพักกับเนาะเพิ่งให้มาถ้าคุณจะซดซด มีเจวให้พ้อมเนาะเจลสก,กีมีทง,งอกมีเครื่องปุงเนาะหมักเพชดน้ำตาลกบปีอย่างเนาะไว้กินกับอันนั้นรีวิวเนาะรีวิวว่าได้อย่างแนนเนาะสิบห้าันกีบได้อย่างไนนได้ความแซ่บเนาะได้ไม่ทูอีก <laughs> ผอซอยเนาะนี่นี่มันผอซอยเป็นตเตซ์